ตัวท็อปสุดตารางมานำเสนออีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆค่ะกับคันนี้เลย Honda Hr-v หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะได้ตัวท็อปสุดตารางไปใช้งานเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะลูกหมูนะคะ มีตัวท็อปสุดตารางมานำเสนอกันค่ะพี่ๆค่ะ รถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานสักคันไหมนะคะ ได้ตัวท็อปสุดตารางไปใช้งานเลยนะคะ กับตัว Honda Hr-v นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นั่นเองนะคะ คันนี้รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ค่ะพี่ๆค่ะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น กับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน แต่ได้ตัวท็อปสุดตารางไปใช้งาน ด้านบนเนี่ยมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคม มีสลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าอนุมัติเร็วอนุมัติไวแน่นอนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีบัตรเครดิตหรือว่ามีเครดิตส่งดีส่งตรงนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ และสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะคะ พี่สามารถอนุมัติวงเงินนะคะ ภายในครึ่งชั่วโมง และรับรถได้เลยภายใน สาม ชั่วโมงเลยค่ะพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ บริษัทนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ แต่ว่าอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆไม่ต้องน้อยใจไปค่ะพี่ๆขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะ มีเครดิตส่งดีส่งตรงเกินหนึ่งปีมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ สามารถช่วยดันได้แน่นอนมาหาลูกหมูไม่มีผิดหวังค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Hr-v หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ ย้ำกันอีกทีเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล กับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime ให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยมีไฟ Daylight ให้ด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถมีโครเมียมเส้นใหญ่ๆ โลโก้ Honda ให้ครบคันเลยนะคะ คันนี้นะตรงโป่งคุมล้อนะคะ เขาจะมีตัดสีดำแบบนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพพี่ๆไม่ต้องตกใจไปนะคะ คันนี้ได้ยางปียี่สิบสองนะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ปัดเงา two-tone แบบนี้ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยค่ะพี่ ตัวกระจกรถของเรานะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถเลยนะ ตัวกระจกเนี่ยเป็นสีดำตัดกับตัวรถด้านบนนะคะ มีซันรูฟให้ด้วย นะคะซันรูฟของเราเนี่ยยาวถึงห้องโดยสารด้านหลังเลย นะคะ ตรงตัวซันรูฟนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันพี่ๆขา ภายในคันนี้นะ ตกแต่งนะคะ ได้สวยงามนะ คุมโทนสีดำไปเลย นะ ภายในเนี่ยคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดี๋ยวเอาไปสปาให้ตึงๆเลยค่ะพี่ๆ โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลย นี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะ รถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะ ให้ดูสปอตเม็ดอาร์ตได้เลยค่ะพี่ เรียงสวยแบบนี้นะคะ รถไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพจริงนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยบริษัทของเราดีกว่าเนาะเพิ่งได้รับรางวัลนะคะ รถโดนใจอวอร์ดนะคะ เป็นแชมเปี้ยนนะ บริษัทรถมือสองมีมากกว่า สามพัน ร้านนะคะ บริษัทเพชรยนต์ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไว้ใจได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ภายในเนี่ยสวยงาม นะ คันนี้ออปชันเนี่ยมีให้ครบคันเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยได้กุญแจ keyless แบบนี้เลยนะ ได้กุญแจ keyless แบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม push start ให้นี่เลย นะคะ อ่า นะคะ แอร์เย็นแน่นอนนะคะ นั่งสบายนะคะ คันนี้พี่ดูเลขไมล์กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอเลขไมล์ขึ้นสักครู่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงาม อ่ะ น้ำมันจะหมดนะ คันนี้น้ำมันใกล้หมดแล้ว พวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction มี cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะ หุ้มหนังสามก้านสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ ได้จอ touch screen แอร์ auto ค่ะพี่คันนี้นะ จอ touch screen แอร์ auto นะคะ กล้องถอยเซ็นเซอร์มีให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ ตรงจุดนี้นะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้า ด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์นะ ก็คือความเย็นนะมีให้ฉ่ำๆแน่นอนนะคะ ตัวเปิดซันรูฟนะคะ ตัวเปิดซันรูฟเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะซันรูฟด้านบนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ สักครู่หนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดซันรูฟให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ตรงนี้เลยนะ มันก็จะยาวไปนี่เลยนะพี่ๆ นี่เลยนะคะ ปรับไปจนสุดปุ๊บนะคะ เราก็เปิดซันรูฟได้เลย นี่นะซันรูฟนะคะ มีให้ นะ สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆดู นะคะซันรูฟเนี่ยยาวถึงห้องโดยสารด้านหลังเลยนะ สบายมากๆนะคะ พี่แล้วก็ ถ่ายเทดีมากนะคันนี้นะคะ เบาะเนี่ยพับไว้เป็นตัวอย่างให้นะ คันนี้นะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน รถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานแต่อย่างใดเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวไว้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเนี่ยจะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ด้านหลังของฝั่ง นี่นะคะ เป็นห้องโดยสารเนาะคันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตีเบาะขึ้นให้ได้รับชมความกว้างขวางแล้วก็ด้านบนซันรูฟให้นะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลย เบาะเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้นะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะ ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดตารางพี่ๆขาเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยแล้ว กล้องทงกล้องถอยมีให้ครบคัน โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบคันเลยนะคะ พี่คันนี้นะอ่ะด้านท้ายเนี่ยก็สามารถเก็บของได้เยอะนะ คันนี้นะคะเป็นรถห้าที่นั่งนะ เป็นตัว เอช อาร์ วี เนาะเก็บของได้เยอะจุของได้เยอะมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นคันแรกหรือคันที่สองของบ้านนะคะ ก็อยากแนะนำให้พี่ๆได้รับได้รับชมนะคะ แล้วก็ไว้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะสำหรับตัว เอช อาร์ วี คันนี้ ตัวท็อปสุดตารางไปเลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ต้องคันนี้เท่านั้นเลขไมล์น้อยนะคะ ไมล์แปดหมื่นแปดพันโลนะคะ คันนี้รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นั่นเองนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูหน้าห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ อย่างแรกก็ให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเนาะ อย่างแรกนะคะ ที่เราต้องดูนะคะ หลักหลักๆเลยของรถมือสองคือให้ดูโครงสร้างตัวรถพี่ดูนะคะ คันเดิมโรงงานนะคะ ต้องเป็นแบบนี้สปอตเม็ดอาร์ต้องยังอยู่ครบหัวน็อตต้องไม่มีรอยขันรอยไข ฉนวนกันความร้อนด้วยนะคะ พี่ๆต้องอยู่ครบเครื่องหมายมกนะ ตรงนี้ก็ต้องยังอยู่ครบนะคะ รถมือสองที่ดีนะคะ ต้องเป็นโครงสร้างเดิมเหมือนที่ลูกหมูกำลังรีวิวอยู่ณตอนนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี คันนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของเหลวต่างๆนะคะ ลูกหมูเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่นะ บอกก่อนว่า maintenance รถให้นะคะ ปรับสภาพรถให้ทุกอย่างเหมือนได้ใหม่กริบเลยนะดูแลให้ก่อนปล่อยรถให้แน่นอนนะคะ มีทีมงานจากบริษัทด้านนอกนะคะ บริษัทของข้างนอกไม่ใช่คนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มาตรวจรถให้ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ได้รถ ห้า ดาวแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องกังวลใจเลยเรื่องนี้นะคะ ทางเราคัดรถมาให้อย่างดีแน่นอนสำหรับพี่ๆด้านไหนสนใจติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านข้างแล้วนะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ลูกหมูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมนะคะ หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้สามารถโทรสอบถามได้เลยหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ